สำหรับคนที่จะสร้างบ้านน็อกดาวน์นะครับทำบ้านน็อกดาวน์และจะทำเป็นรีสอร์ท ไม่รู้จะวางผังยังไง ในพื้นที่ตัวเองใส่ได้กี่หลังจะต้องหันไปทางไหนไม่อยากเรียงให้เหมือนห้องเช่า ปรึกษาเราได้ครับทางเรามีบริการครับวางผังเนี่ยครับตัวอย่างแบบนี้เลย คือเราจะวางผังเข้าสเกลแล้วก็มีขนาดพื้นที่ให้ทิศทางลมทิศทางแดดทางเข้าทางออกเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ได้ ถ้าปริมาณมันเยอะเราก็จะทำเป็นแมสครับแบบนี้ครับ วางตามตำแหน่งจะได้รู้ถึงมิติครับ มิติของอาคารจริงๆในการจัดวาง ก็จะเป็นการจัดวางที่เผื่อในเรื่องของ landscape เรื่องของเสาไฟทางเดินทุกๆอย่างครับ ลูกค้าจะได้รู้ว่า มิติมันเป็นยังไงแคบไปไหมกว้างไปไหม เราจะได้รู้ว่าจำนวนของหลังทั้งหมดที่จะลงไปเนี่ยใส่ได้เท่าไหร่ ขอให้ได้บ้านที่ดีนะครับขอบคุณครับ